สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ Tangmo WOW ก็จะพาท่านผู้ชม มาขยายพันธุ์ฤาษีผสมกันนะคะ วิธีการขยายพันธุ์ในวันนี้เราก็จะไม่ปักชำไม่ตอนกิ่งนะคะ แต่เราก็จะมีอีกวิธีที่ง่ายกว่านั้นและรวดเร็วสะดวก เมื่อรากของเขามาเราก็สามารถตัดพร้อมปลูกได้เลยนะคะ อุปกรณ์ของเราในวันนี้ก็มีดินร่วนนะคะ ที่ใช้สำหรับในการปลูก แล้วก็มะพร้าวสับนะคะ มะพร้าวสับละเอียด1กระถางเล็กๆนะคะ ส่วนกระถางที่ใช้นะก็เป็นกระถางธรรมดาทั่วไปนะคะ ดินร่วนสำหรับเหมาะกับการปลูก วิธีการเลือกกิ่งในการขยายพันธุ์ในวันนี้ก็คือ เราก็จะเลือกกิ่งที่มีขนาดแก่นะคะ คือกิ่งสีน้ำตาล เวลาการขยายพันธุ์เราก็จะดูเคล็ดลับง่ายๆนะคะ พลิกท้องนี่เลย ก็คือกิ่งที่มีรากแก่นะคะ พร้อมที่จะแตกหน่อ พร้อมที่จะวิ่งเดิน แบบนี้นะคะ การขยายพันธุ์วิธีนี้ก็คือประมาณ7วันนะคะ เราก็จะได้ต้นที่ลำต้นที่แข็งแรง นี่นะคะ ก็คือรากของเขา จริงๆฤาษีผสมก็มีรากอากาศแบบนี้นะคะ เมื่อกิ่งของเขาเจริญเติบโตเต็มที่ รากอากาศตรงนี้ก็จะ เกิดขึ้นได้ง่ายนะคะ แล้วก็เป็นการขยายพันธุ์ที่ไม่ยุ่งยาก และก็ง่ายต่อการเจริญเติบโตด้วยนะคะ หลังจากที่เราเตรียมดินเสร็จแล้วเราก็กิ่งนี้นะคะ เขาก็เอียงมาด้านนอก พอดีเราก็ยกกระถางแบบนี้นะคะ ยกกระถางวางไว้ เราก็โน้มลงมานะคะโน้มลงมาด้านล่างแบบนี้นะคะ โดยการใช้ขวดทับ นี่นะคะ เราใช้ขวดทับ ขวดนี้เราก็ใส่น้ำนะคะ เพื่อที่จะเป็นการเพิ่มความชุ่มชื้นอีกวิธีหนึ่ง ก็คือเมื่อขวดเอ็นไปเรื่อยๆน้ำก็จะหยดนะคะ หลังจากที่เราใช้ขวดทับก็จะต้นของเขาก็จะเอียง เราสังเกตนะคะ ให้รากของเขาติดกับดิน หลังจากนั้นเราก็ทับไปด้วย ขุยมะพร้าวนะคะ มะพร้าวสับขุยละเอียด แบบนี้นะคะ การใช้ มะพร้าวสับในการโรยด้านบนเป็นการเพิ่มความชื้นและเป็นวิธีการเร่งรากอีกวิธีหนึ่งนะคะ แล้วก็การใช้ขวดน้ำทับก็คือเมื่อกิ่งของเขา รากลงไปด้านล่างน้ำตรงนี้ก็จะหยดก็จะทำให้ความชื้นของเขาสม่ำเสมอก็จะทำให้ รากของเขาเจริญเติบโตได้เร็วได้ไวนะคะ นี่ค่ะใส่ไปให้ทั่วกระถางเลยนะคะ นี่เรียบร้อยแล้วค่ะ หน้าตาก็จะเป็นนี้แบบนี้นะคะ เป็นการล่อรากอย่างหนึ่งเพื่อข้ามไปอีกกระถางหนึ่งนะคะ วิธีการนี้ข้อดีก็คือจะทำให้ต้นใหม่แข็งแรงนะคะ โดยที่เมื่อรากของเขาแน่นสนิทประมาณ 1-2 อาทิตย์นะคะ เราก็จะตัดตรงนี้ เราก็จะได้กระถางต้นใหม่นะคะ โดยที่แข็งแรงแล้วก็พร้อมปลูก พร้อมจำหน่ายได้เลยค่ะ เคล็ดลับง่ายๆอีกอย่างหนึ่งก็คือการเลือกกิ่งที่แข็งแรงและแก่ ก็จะทำให้รากของเขาวิ่งเร็วนะคะ การล่อรากด้วยกระถางต่อกระถาง ก็จะทำให้เจริญเติบโตเร็ว ขอบคุณที่ติดตามรับฟังรับชมค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แตงโมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ